เคยรู้กันไหมครับว่าในการออกแบบบ้านเนี่ยครับความสูงของห้องแต่ละห้องเนี่ยควรจะเป็นเท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้พี่ปี้มาชวนคุยครับ ความสูงของชั้นในอาคารนะครับจริงๆแล้วจะแบ่งเป็น 2 เรื่องนะครับ เรื่องแรกเนี่ยเราเรียกว่า floor to floor นะครับก็คือความสูงระหว่างพื้นชั้นนี้นะครับไปจนถึงพื้นชั้นถัดไป ซึ่งความสูง floor to floor เนี่ยกฎหมายมีกำหนดไว้ครับว่าจะต้องไม่ต่ำกว่า2เมตร60 เซนครับ ส่วนความสูงอีกตัวหนึ่งนะครับเราจะเรียกว่า floor to ceiling นะครับก็คือตั้งแต่พื้นนะครับไปจนถึงระดับฝ้า ซึ่งอันนี้กฎหมายไม่ได้มีกำหนดไว้ครับ ซึ่งความสูง 2 ตัวนี้มันจะไม่เท่ากันแน่นอนอยู่แล้วนะครับ เราลองนึกภาพว่าถ้าเกิดว่า floor to floor นะครับมันคือ2เมตร60 ในบริเวณชั้นบนเองเนี่ยมันก็จะมีความหนาของแผ่นพื้นนะครับซึ่งอาจจะประมาณสัก 10 เซนนะครับเป็นอย่างน้อย นั่นหมายความว่าต่อให้เราไม่มีฝ้าหรือว่าไม่มีงานระบบเลยเนี่ยระยะ floor to ceiling ของชั้นล่างไปถึงข้างบนเนี่ยก็จะเหลือแค่2เมตร50 แล้ว แต่ในกรณีที่เรามีงานระบบนะครับหรือว่ามีงานฝ้าเนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้ floor to ceiling ของชั้นนั้นๆเนี่ยมันเตี้ยลงไปอีกครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะออกแบบห้องหรือว่าออกแบบชั้นนั้นๆเนี่ยให้มันไม่อึดอัดเนี่ยความสูงที่เหมาะสมของห้องธรรมดานะครับควรจะอยู่ที่ประมาณสัก2เมตร60 ขึ้นไปครับ แต่ในกรณีที่มันเป็นพื้นที่ส่วนกลางหรือว่าพื้นที่สาธารณะนะครับอย่างเช่น ห้องประชุมนะครับห้องกินข้าว ห้องเรียน หรือว่าห้องรับแขกต่างๆเนี่ยระยะ floor to ceiling ที่เหมาะสมเนี่ยควรจะไม่ต่ำกว่าสัก 3 เมตรนะครับห้องจะได้ไม่อึดอัดมาก ลองไปใช้กันดูนะครับ ถ้าชอบความรู้ดีๆแบบนี้ฝากกดติดตามช่องพี่ปี้ไว้ด้วยนะครับ